สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมา ดูสถานที่แห่งหนึ่งสวยงามนะครับศาลาสว่างบริบูรณ์ ที่นี่ก็คือ เหม่งมั่วเสียงตั๊วนะครับ เป็นสถานที่ เป็นสว่าง บริบูรณ์เมืองพัทยา ซึ่งเป็นสถานที่ทำบุญทำกุศล ให้กับ ชาว บ้านที่เดือดร้อนเกี่ยวกับการ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆ เป็นสาธารณกุศลที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมข้างในที่มีความงดงามเลยครับ ท่านดู หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเห็นไหมครับ ข้างในสวยงามเราเข้าไปชมนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ข้างในจะมีพระพุทธ หลายๆองค์ไม่ใช่นะมีเปเซียนมีอะไรต่างๆ สวยงามเดี๋ยวผมพาเข้าไปเลยนะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้าเขานะครับ นี่ก็เขียนว่าสว่างศาลาสว่างบริบูรณ์เห็นไหมครับ สว่างบริบูรณ์อยู่ที่เมืองพัทยา ประมาณพัทยา เหนือไป จะเข้านาเกลืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่ดูปกข้างหน้าสวยงาม เดี๋ยวข้างในไปดูนะครับ สวยงามงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับครับ นี่ข้างในบริเวณนี้ท่านดู สุดสวยเลยนะครับ ท่านดูครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำตลอดเวลา ดูนะครับ ท่านจะเห็นว่ามี คนมากราบไหว้กันตลอดเวลา นี่นะครับ มีแผนกธูปเทียนน้ำมันเติมตะเกียงมีอะไรเยอะแยะ นี่นะครับเขาบอกว่ามี พิธีการหล่อเดี๋ยวดูนะครับ ดูเขาติดโคมไว้ในบริเวณนี้สวยงามทีเดียว เห็นไหมครับ นี่ก็เขียนว่าพิธีการหล่อ มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี อันนี้ก็มีสะเดาะเคราะห์มีอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่คือท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ของสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานแห่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะพาท่านไปชม องค์เปยเซียนโจซือ แล้วก็มีหลายๆองค์ที่มีความงดงามทีเดียว ท่านผ่านไปผ่านมามาช่วยกันนะครับ ทำบุญทำกุศลจะทำให้เรา มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ชัยสิงเอีย ตรงนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนเจ้าพ่อเสือไทซ่วยเอียะชัยสิงเอียะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็น องค์ที่เรียกว่า เป็นที่เคารพนับถือของ ประชาชนสาธุชนทั้งหลายสาธุ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนนะครับสวยงามทีเดียวเลยนะครับท่านดูป้ายนะครับ บริเวณที่เขาเขียนด้วยความงดงามถ้าถ่ายทั้งวันก็ไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่สวยงามทีเดียวเลย งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับท่านดู และท่านผู้นี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ของ เดี๋ยวเขาเชิญผมไปทานกาแฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขา เพื่อหาความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมอยู่ในอาคารก็จะไม่เห็นป้ายนะครับกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยานะครับ Rescue นี่คือบริจาคหีบศพนะครับมีที่บริจาค นี่พร้อมผ้าขาวห่อศพชุดละ250บริจาคเสื้อผ้า ศพไร้ญาติ150แล้วก็บริจาคหีบศพ ท่านดูนะครับมี เจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็มี ธูปมีเทียนมีอะไรเมื่อกี้มาเห็นสาธุชนมากันเยอะเลยนะครับ มาไหว้มากราบไหว้มาบริจาคมีอะไรต่างๆเพราะที่นี่ บริการ ช่วยทำให้ ประชาชนที่เดือดร้อนก็จะได้ผ่อนคลายในความเดือดร้อนนี่นะครับ ที่เขาเขียนว่าขอเชิญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงประจำปี 2567 พิธีกาลอนะครับ ก็คือเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับ ผมพาท่านมาชมข้างหลังนี่เลยนะครับ อันนี้เขาเขียนภาษาจีนว่า เหม่งมั่วเซียง เหม่งมั่วแจตัวนะครับอันนี้คือโรงเจ ในช่วงที่เทศกาลกินเจ ก็จะมา อยู่บริเวณนี้นะครับที่มี สาธุชนที่แจอิ่วมากันเยอะมากเลยนะครับ ท่านดูในบริเวณนี้ ก็สวยงามมี โคมอะไรต่างๆเยอะเลยนะครับ นี่ครับ หวบกวงเม้งนะครับนี่คือองค์หุกโจ้นะครับผมคารวะ กราบไหว้ นำซิงแชกุงนี่นะครับ สถานที่กินเจก็จะมีทุกที่เลยนะครับ นำซิงแชกุงท่านดูเห็นไหมครับ แล้วก็มี ปักเต้าแชกุงนี่นะครับ เราต้องกราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในช่วงกินเจ ให้ท่านดูความสวยงาม ของสถานที่แห่งนี้นะครับดูนะครับนี่คือองค์หุกเจ้านะครับ ผมจะขยายให้ท่านชมนะครับ เห็นไหมครับท่านดูแล้วก็จะได้เป็นสิริมงคลนะครับ ก็เรียกว่า วันนี้เราได้ดูอะไรดีๆ เป็นสิริมงคลตรงนี้ก็มีกวนอิม เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นชั้นสองเพื่อดู องค์กวนอิมนี่นะครับ องค์กวนอิมองค์กวนอูนะครับ นี่ก็ยังมีอีกนะครับดู สวยงามทีเดียว ที่นี่สว่างบริบูรณ์นะครับ พัทยาอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ เที่ยวเรารู้สึกว่ามีความ สงบในจิตใจ มนุษย์เราก็มีความสงบก็เป็น ที่ดีนะครับสำหรับคนที่ มีความสงบ เขาบอกว่าความสุขจากความสงบ เป็นความสุขที่ ดีทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ โอ้วันนี้ผมโชคดีมาเจอ ท่านประสิทธิ์ทองที่เจริญนะครับท่านเป็นรองนายก มูลนิธิ สว่าง
สว่างบริบูรณ์พัทยาครับ
บริบูรณ์ พัทยา
ครับแล้วก็เป็นประธานของหน่วยกู้ภัยด้วยครับ
ก็เป็นประธาน หน่วยกู้ภัยนะครับ สวัสดีนะครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ ถ้าท่านมาเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมมาร่วมบุญกับทางมูลนิธิด้วยนะครับมูลนิธิเรามีกิจกรรมก็คือ การช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ หรือช่วยอุทกภัยต่างๆ รวมทั้งอุบัติเหตุบนท้องถนนเราก็มีหน่วยกู้ภัยที่คอยบริการช่วยเหลือประชาชนที่มาเที่ยวเมืองพัทยาแล้วประสบอุบัติเหตุ เราจะมีหน่วยกู้ภัยไปคอยช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าทางน้ำเราก็มีหน่วยกู้ภัยทางน้ำด้วย เวลาเรือมีปัญหาหรือเรือเกิดอุบัติเหตุเราก็จะมีหน่วยทางน้ำไปช่วยด้วยครับร่วมกับเมืองพัทยานะครับ
ดีมากเลยนะครับเพราะว่าการช่วยเหลือ
ครับ
ประชาชนตกทุกข์ได้ยากถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ
ครับครับ
และที่นี่ก็สวยงามมีประชาชนเข้ามาตลอดเวลา
ครับ ก็สามารถมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็มาร่วมบริจาคโลงศพไร้ญาตินะฮะเพราะ ศพไร้ญาติเราก็มีจำนวนเยอะนะฮะซึ่งเราก็ต้องใช้จ่ายคือมีโลงศพมีชุดเสื้อผ้าขาวที่ใส่ให้กับศพไร้ญาติพวกนี้นะครับ
โอเค
สามารถมาช่วยได้มาทำบุญได้ครับ
ครับ
ร่วมบุญกันคนละมือคนละไม้เพื่อให้สังคมเราน่าอยู่ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับ
นายกท่านรองนายกนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอีกที่กล่าวจบไปก็คือท่าน ประธาน หน่วยกู้ภัยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ ผมพาท่านขึ้นมาชั้น2ของที่สว่างบริบูรณ์พัทยาแห่งนี้นะครับ เพื่อให้ท่านขึ้นมาชมความงดงามวันนี้นะครับ ผมต้องขออภัยนะครับที่เสียงไมค์มีปัญหาผมเลยต้องมา ตรงส่วนนี้ต้องพากเอาในห้องสตูดิโอนะครับ ผมพาท่านเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้เป็นป๊วยเซียนโจซือ ซึ่งมีความสวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ องค์ป๊วยเซียนโจซือตรงนี้ สร้างด้วยความงดงามเท่าที่ผมเห็นมานะครับ สว่างบริบูรณ์ พัทยานะครับอยู่ที่แถวๆประมาณนาเกลือบางละมุงอะไรประมาณนี้นะครับเป็นซอยชื่อซอยสว่างฟ้านะครับท่านตั้ง Google Map ก็มาได้ถูกต้องนะครับ สถานที่แห่งนี้ เป็น มูลนิธิสำหรับช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะคนที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนต่างๆมูลนิธิอย่างแห่งนี้นะครับก็ช่วยเหลือ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะสูง ถ้าท่านมีโอกาสก็มา ช่วยกันเสียสละคนละ เล็กคนละน้อย เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก เราก็จะได้บุญได้กุศล จะได้เก็บบุญไว้ในภายภาคหน้าอะไรเหล่านี้ การที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็เป็นสิ่งประเสริฐนะครับ เขาบอกว่า เมตตาคือเครื่องค้ำจุนโลก นะครับเราก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กัน แล้วก็มีความสบายใจที่ได้ ทำบุญนะครับตอนนี้ผมออกมาจากนอกอาคารนะครับ เห็นไหมครับตรงศาลานั้นเป็น ประตูสำหรับลงไปข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับมีความงดงามอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวดูนะครับผมจะพาท่านไปชม เห็นไหมครับตรงนี้เขาทำเป็น แผ่นหนึ่งแล้วมีบัวเป็นยื่นออกมาจริงๆเลยนะครับทำสวยงาม สถานที่แห่งนี้ก็สามารถมาท่องเที่ยวก็ได้นะครับ นี่ก็คือองค์กวนอูเทพเจ้ากวนอู ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่เคารพนับถือของชนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ท่านเป็นคนซื่อสัตย์ อย่างยิ่งเลยนะครับซื่อสัตย์สุจริตและท่านก็เป็น องค์ที่เรียกว่า ทหารตำรวจก็นับถือ นำมาบูชาไว้ข้างหลังเพื่อเป็นการหนุนให้เรามีบารมี และมาถึงองค์กวนอิมซึ่ง มีความ สวยงามอีก นะครับอีกแบบหนึ่ง ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่มีความเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อมนุษย์ไม่ใช่ต่อเพื่อนมนุษย์ ช่วยปัดเป่าช่วยอะไรต่างๆกับ โลกมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงพระสังกัจจาย นะครับ พระสังกัจจายก็ท่านก็ดีนะครับท่านยิ้มตลอดเลย ที่นี่สร้างด้วยความงดงาม ทองสวยสีเหลืองอารามเลยทีเดียว สว่างบริบูรณ์แห่งนี้ภาษาจีนก็เรียกว่าเหม่งมั่วเสียงตัวนะครับ นี่ครับ เรียกว่า มาได้ชมวิวก็คุ้มค่าแล้วนะครับดูเห็นไหมครับ วิจิตรพิสดารอย่างยิ่งเลยทีเดียว นี่ก็ ฮุกโจ้นะครับถ้าผมเดาไม่ผิด ทีนี้ก็มาถึงองค์ไทเสียงเหล่ากุง ไทเสียงเหล่ากุงคือเป็นอาจารย์ของโป๊ยเซียนโจซือ ไทเสียงเหล่ากุงนะครับนี่เป็นอาจารย์ ท่านก็ ผมขาวหนวดขาวเลยทีเดียว อายุยืนนะครับท่านนี้ เป็นอาจารย์ของโป๊ยเซียนซึ่งท่านรู้ประวัติก็จะทราบนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะครับมีการวาดรูปที่สวยงามอันนี้ถ้า ไม่ผิดก็คือโป๊ยเซียนนะครับ เรามาดูผนังที่เขาวาดก็เรียกว่า คุ้มค่ากับเวลาที่มา เราก็มาช่วยกัน มีการทำบุญลงศพหรือว่ามีผ้าห่อศพมีอะไรต่างๆ ที่นี่ก็มีคน ดูแลตลอดเวลานะครับ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็คือเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดผมผิดก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดผม พูดผิดไปหรืออะไรต่างๆเห็นไหมครับ ดูข้างนอกก็สวยงาม ผมก็พาท่านชมจนเรียกว่า เกือบหมดแล้วนะครับ ก็ให้รายละเอียดพอสมควรหวังว่าท่านคงมา เที่ยวหรือมาร่วมบุญนะครับ ที่สว่างบริบูรณ์แห่งนี้นะครับ ขอจบนะครับสวัสดีครับ